สวัสดีค่ะนักเรียน มิตรนาคณาบำรุงสุขนะคะ ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษาป.6 วันนี้เราจะมาเรียนสาระที่ 2 กัน สาระที่ 2 ที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของหน้าที่พลเมือง เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว จุดประสงค์ของการเรียนหน้าที่พลเมืองก็คือข้อที่ 1 ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของครอบครัวและชุมชนได้ ข้อที่ 2 ติดตามข่าวสาร ข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวัน เลือกรับและใช้ข้อมูลข่าวสารในการเรียนรู้ได้เหมาะสม ข้อที่ 3 แสดงออกถึงมารยาทไทยได้ถูกต้องตามกาลและเทศะ เรามาเรียนบทที่ 1 กิจกรรมทางประชาธิปไตย บทบาทและหน้าที่ของรัฐบาล รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทย กำหนดให้รัฐบาลมีบทบาทและหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินดังนี้ ข้อที่ 1 บริหารราชการแผ่นดิน รักษาเอกราชของประเทศชาติ พัฒนาประเทศให้ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน จัดสรรสวัสดิการให้แก่ประชาชน ส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักใช้สิทธิและเสรีภาพ และหน้าที่ของตนเอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนานาประเทศ ส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความรักและความสามัคคี ไม่มีการแบ่งแยกสี ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น การบริหารราชการของแผ่นดิน การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลไทย แบ่งเป็น 3 ฝ่ายด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือส่วนกลาง ซึ่งมีนายกเป็นผู้นำ ก็มีสำนักนายกกระทรวงทบวงกรมต่างๆ มีการกระจายการปกครองแบบไปยังจังหวัดอำเภอ ส่วนจังหวัดและอำเภอก็จะมีการกระจายการปกครองไปอยู่ระดับท้องถิ่น ก็คืออบจ.หรือองค์การบริหารจังหวัด เทศบาล องค์การส่วนเทศบาล ตำบล และการปกครองในส่วนท้องถิ่นต่างๆ และมีเขตการปกครองพิเศษที่เราจะต้องรู้ไว้ก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวที่ผู้ว่าจะมาจากการเลือกตั้ง การเลือกตั้ง 1 ครั้งจะอยู่ในวาระ 4 ปี มาดูบทบาทขององค์กร องค์การการปกครองท้องถิ่น ก็คือมีการกระจายอำนาจในการบริหารส่วนท้องถิ่น ให้มีการปกครองประชาชนในส่วนท้องถิ่น โดยรับผิดชอบต่อการบริหารงานในเขตในพื้นที่ของตน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารการเงิน การคลังหรือนโยบายของตน ตามบัญญัติตามกฎหมาย และเป็นประโยชน์ต่อรัฐและประชาชน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็จะมีอบจ.เทศบาล อบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบล และองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นที่มิได้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือกรุงเทพและเมืองพัทยา มาดูบทบาทสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราจะต้องรู้ มาดูข้อที่1นะคะ การจัดให้มีการทำนุบำรุง ทางน้ำทางบก เช่น มีถนนหนทางที่ดี มีน้ำคลองใสที่สะอาด ป้องกันระงับโรคติดต่อ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าชุมชนแต่ละที่จะมีการป้องกันโรคติดต่อ อย่างเช่นในตอนนี้โรคติดต่อที่สำคัญที่สุดก็คือโควิด-19 ซึ่งมีการป้องกัน มีการทำความสะอาด และดูแลลูกบ้านในแต่ละชุมชน องค์การบริหารทางด้านสาธารณูปโภคให้แก่ประชาชน เช่น มีการเก็บขยะ มีการกวาดถนน การบริหารส่งเสริมทางด้านการศึกษา เช่น มีการให้ความรู้แก่เด็กในการพัฒนา มีการอบรมให้แก่ชุมชน และมีการดูแลผู้สูงอายุและคนพิการ ส่งเสริมการประกอบอาชีพ เพื่อให้ประชาชนมีการดำรงชีวิต เพียงพอกับการดำรงชีวิต คุ้มครองดูแลทั้งบำรุงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บำรุงศิลปะจารีตประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น อย่างเช่นจังหวัดสมุทรปราการเราก็จะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรารู้จักกันอย่างเช่นปลาสลิด กุ้งเหยียดในหมู่บ้านสาขา ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ เข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเข้ามีการส่วนร่วมทำนุบำรุงศาสนาและศาสนาวัตถุ มาดูกิจกรรมประชาธิปไตย การมีประชาธิปไตยก็คือมีการเลือกตั้ง โดยการไปใช้สิทธิ์ ของผู้ที่มีสิทธิ์ มีการร่วมมือในการประโยชน์ในเพื่อส่วนรวม เพื่อแสดงความคิดเห็นและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ร่วมมือกับสมาชิกในชุมชน แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดในชุมชน โดยยึดหลักเหตุผลและความถูกต้อง เข้าร่วมชุมนุมโดยความสงบปราศจากอาวุธ แสดงความคิดเห็นให้เกิดประโยชน์ต่อรัฐบาล ปกป้องผลประโยชน์ของตนและประเทศชาติ ประชาสัมพันธ์หรือรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไปเห็นความสำคัญในการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ในการเลือกสสเข้าสภา หรือเลือกผู้นำระดับท้องถิ่นระดับประเทศ ร่วมกิจกรรมในการสืบสานวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วยกันประหยัด พลังงานธรรมชาติ ประหยัดพลังงานธรรมชาติ ใช้ วัสดุของธรรมชาติอย่างคุ้มค่า อย่างเช่น ใช้จานชามที่ทำมาจากใบไม้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม งดการใช้ถุงพลาสติก ร่วมกันรักษาสาธารณสมบัติ ความสะอาดของถนนและสาธารณสมบัติ การร่วมมือในการ เลือกตั้งหรือการออกกฎหมาย ซึ่งการเลือกตั้งหรือการออกกฎหมายต่างๆก็ตาม การออกกฎหมายจะต้องมีการประกอบด้วยสส ซึ่งประชาชนเป็นคนเลือกเข้ามา สว หรือสมาชิกวุฒิสภา มีการแสดงความคิดเห็นด้วยการผ่านสภา ซึ่งวุฒิสภาจะต้องแสดงความคิดเห็นและไปพิจารณาเป็นกฎหมาย มาการดูการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในการหลักประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ให้ประชาชนมีส่วนในการปกครอง โดยการตรวจสอบได้ว่ารัฐใช้อำนาจที่ถูกต้อง และดูแลประชาชนแบบความยุติธรรมและโปร่งใส ให้มีความใช้สิทธิ์ในการ ปกครอง มาดูขั้นตอนในการเลือกสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขั้นตอนที่ 1 ก่อนการเลือกตั้ง เราต้องไปดูก่อนนะคะว่าข้อมูลข่าวสารเขามีกำหนดเลือกตั้งวันอะไร และผู้ที่ลงสมัครรับเลือกสสให้เลือกเป็นสส ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจน เช่น มีประวัติ มีผลงาน มีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถ มีอาชีพที่มั่นคง และที่สำคัญที่สุดก็คือซื่อสัตย์และมีคุณธรรม ส่วนวันที่2ก็คือวันที่เลือกตั้ง เราจะต้องไปยังหน่วยเขตที่เรามีชื่อในการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เราจะต้องนำบัตรประชาชนของเราไปในเขตที่ตามที่กำหนด จากนั้นเราก็ไปตรวจสอบว่า เลขประจำตัวประชาชนของเรา อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ และนำบัตรประชาชนของเราไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่ด้วยตรวจสอบแล้วก็จะให้ใบเพื่อในการใช้สิทธิ์ในการเลือกเข้าช่องคูหา กาเบอร์ตามเครื่องหมายที่เขากำหนดในการเลือกตั้ง พับกระดาษและหย่อนคะแนนลง ห้ามฉีกหรือทำลายทรัพย์สินในใบเลือกตั้งถือว่าผิดกฎหมาย หลังจากวันเลือกตั้ง เราก็จะติดตามข่าวสารว่าคะแนนของผู้ใดได้รับในการสมัครเป็นสสเข้าสภา และ ติดตามการปฏิบัติงานของผู้แทนว่าได้ทำตามนโยบายที่กำหนดหรือไม่ เรามาดูกฎหมายนะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเราจะต้องรู้ และกฎหมายก็คือเป็นการใช้บังคับ กฎหมายที่เราจะต้องรู้อย่างเช่น กฎหมายจราจรทางบก กฎหมายที่เกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ กฎหมายที่เกี่ยวกับยาเสพติด กฎของเทศบัญญัติข้อบัญญัติของอบจ. อบจ.ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบต.ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล มาดูกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการจราจรทางบก การจราจรทางบกก็คือการเดินทาง การใช้เส้นทาง หรือการขับขี่รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน และก็รถยนต์ มาดูตัวอย่างนะคะ สัญญาณจราจร ไฟเหลือง แสดงสัญญาณ ให้เตรียมตัวชะลอ ไฟแดงก็คือหยุด ไฟเขียวก็คือไปได้ การเดินทางเท้าต้องเดินข้ามถนนทางม้าลายหรือสะพานลอย การปฏิบัติตามผู้ขับขี่รถจักรยาน เราจะต้องมีการขับขี่ในทางที่ถูกต้อง ประโยชน์ในการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรก็คือป้องกันอุบัติเหตุและมีความปลอดภัย กฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ ทะเบียนราษฎร์ก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ เรามาดูตั้งแต่แรกเกิดเลย การแจ้งเกิด เมื่อเกิดเราจะต้องมีการแจ้งเกิดที่ ทะเบียนภายใน 15 วัน จำไว้นะคะ 15 วัน ต่อมาการแจ้งตาย เมื่อมีคนตายในบ้านจะต้องไปแจ้งต่อนายอำเภอหรือนายทะเบียนที่ผู้ตายมีชื่ออยู่ในนั้น ต้องแจ้งภายใน 24 ชั่วโมง หรือ 1 วัน ก็จะได้รับใบมรณบัตร ต่อมาการแจ้งย้ายที่อยู่เข้าและออก เราจะต้องนำหลักฐานและเอกสารไปอย่างนายอำเภอ เราจะต้องแจ้งภายใน 15 วัน นะคะ จำไว้นะคะ ทั้งย้ายเข้าและย้ายออก มีขีดให้ดูแล้วนะคะ หลักฐานที่ต้องนำไป บัตรประจำตัวบัตรประชาชน บัตรประจำตัวของคนที่เป็นเจ้าบ้าน หนังสือคำยินยอมของเจ้าบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน เรามาดูกฎหมายเกี่ยวเรื่องยาเสพติด ยาเสพติดก็คือสารเคมีหรือวัตถุใดๆ เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิธี รับประทาน ดม สูบ ฉีด ทำให้เกิดผลต่อร่างกายและทำจิตใจ ประเภทของยาเสพติด ความผิดของยาเสพติดให้โทษ ตัวอย่างโทษของผู้ที่กระทำความผิด อันตรายของยาเสพติดที่ให้โทษ ประโยชน์ของการปฏิบัติ ตามกฎหมายของยาเสพติด เรามาดูประเภทของยาเสพติด ประเภทยาเสพติดเราแบ่งเป็น 5 ประเภท อันแรกเลยที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือแอมเฟตามีน หรือปัจจุบันเราเรียกว่ายาบ้า เมื่อกินหรือเสพอันนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ผู้ที่ได้รับยาก็จะมี การกดประสาททำให้คลุ้มคลั่ง หรืออาจจะได้ยินหูแว่วเสียงแว่ว หรือทำให้รู้สึกตื่นตระหนก ยาเสพติดให้โทษ เช่น มอร์ฟีน ฟิน เฮโรอีน อันนี้ก็จะมีการ เพิ่มโทษในแต่ละชนิด ยาเสพติดให้โทษเกี่ยวกับเรื่องตำรับยา เช่น เป็นยาที่ผสมใส่ฟิน การบูรหรือยาแก้ไอ ทำให้ผู้กินเนี่ยมีรู้สึกความเคลิ้ม และทำให้กดประสาท สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติด ก็เป็นโทษอย่างหนึ่งที่เราห้ามมีไว้ครอบครอง ยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้อยู่ในประเภท 1 หรือ 4 ก็คือกัญชา กัญชาอันนี้ตอนนี้กำลังเป็นที่ ได้รับการยกเว้นสำหรับการเป็นการรักษาโรค แต่ผู้ที่จะปลูกหรือผู้ครอบครองต้องมีใบอนุญาตเท่านั้น มาดูความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดให้โทษ การ มีความผิดในการครอบครองหรือการขายหรือการเสพ เราก็จะมีโทษตามกำหนดขั้นตอนที่รัฐบาลหรือตำรวจจะต้องแจ้งให้กับประชาชนทุกคนรับทราบ ตัวอย่างโทษของการกระทำความผิด เช่น ยาเสพติดเฮโรอีน แอมเฟตามีน หรือเราเรียกว่ายาบ้า ก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 3 ปี ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 60,000 บาท การที่จะปรับ ก็แล้วแต่จำนวนของยาที่ครอบครอง ผู้ที่มียาเสพติดไว้ครอบครองเนี่ย โดยไม่ได้รับใบอนุญาตจะต้องคำนวณจากสารบริสุทธิ์หรือจำนวนน้ำหนักสุทธิ ตามที่กฎหมายกำหนด และระวางโทษในโทษต่างๆ ที่กำหนดไว้ว่าตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 บาทจนถึง 200,000 บาท ผู้ที่เสพยาเสพติด จะต้องมีโทษจำคุกเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาไว้ขาย แต่เสพก็มีความผิดนะคะ มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ที่มียาเสพติดให้โทษทั้งหมดทั้ง 5 ข้อที่มิได้บอกมา จะต้องจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 ทั้งจำทั้งปรับ อันตรายของยาเสพติดให้โทษก็คือทำให้ผู้เสพเนี่ยมีสุขภาพที่อ่อนแอ แล้วก็มีการกดฤทธิ์ของประสาทส่วนกลาง ทำให้เกิดจิตใจผิดปกติ มีความต้องการเสพยา หรือเราเรียกว่าอยากยานั่นเอง ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ประโยชน์ของการปฏิบัติตามก็คือหลีกพ้นหรือหลีกเลี่ยงจากการเสพยา ข้อต่อมาก็คือสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้จาก โดยการไม่โดนรังเกียจหรือเป็นพลเมืองดีนั่นเอง มาดูเทศบัญญัติหรือข้อปฏิบัติขององค์การบริหารจังหวัด และองค์การบริหารตำบล เทศบัญญัติก็คือกฎหมายที่กำหนดให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลมีอำนาจหน้าที่ในการ ให้ความเป็น เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน และประชาชนจะต้องไม่ขัดแย้งหรือทำผิดต่อกฎหมาย ข้อปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาดูกันนะคะ เราจะต้องมีการจัดเก็บภาษีจากการค้าปลีกในเขตจังหวัด เก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ได้รับประโยชน์จากการใช้บริการสาธารณะ ข้อบัญญัติขององค์การบริหารตำบล มีการกำจัดสิ่งขยะมูลฝอย ก็จะมีรถเก็บขยะ หรือพนักงานเก็บขยะมาเก็บขยะตามหน้าบ้านเรา หรือในเขตที่ทิ้งขยะ เราจะต้องจ่ายค่าขยะทุกเดือนนะคะ อย่างบ้านมิตรเนี่ยก็มีการจ่ายค่าขยะ แล้วก็มีการ ทำให้ถูกต้อง ก็จะมีรถขยะมาเก็บ อย่างเช่น ทุกวันพุธจะมาเก็บนะคะ มีการจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะ การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ก็จะมีพนักงานสาธารณสุขมาแจกถุงที่เป็นทรายเอาไว้โรยสำหรับเพื่อจะได้ไม่มียุงลาย มาดูข้อที่4นะคะ ประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายส่วนท้องถิ่น เช่น อย่างที่มิตรบอกไปแล้วนะคะ มีการเสียภาษีบำรุงท้องถิ่น แล้วก็การเสียค่าบริการจัดเก็บขยะต่างๆ มาดูวัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึงอะไร วัฒนธรรมก็คือแบบแผนในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ที่ทำให้เกิดมนุษย์มีการถ่ายทอดและสะสมกันมา และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่อมาความสำคัญของวัฒนธรรมก็คือเป็นความเจริญงอกงามของคนไทย ที่สั่งสมกันมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถ่ายทอด แล้วก็ทำให้สืบทอดกันมา คนไทยมีวัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์ สืบทอดกันมา เป็นมารยาทที่คนไทยมีความภาคภูมิใจ มาดูประเภทของวัฒนธรรม วัฒนธรรมมีการแบ่งออกมาเป็น2ประเภท ประเภทที่เป็นวัตถุก่อน สามารถมองเห็นจับต้องได้ในสิ่งต่างๆ เช่น อาคารบ้านเรือน บ้านเรือนในไทยก็จะมีแบ่งเป็น4ภาค เช่น บ้านภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน สิ่งของเครื่องใช้ในการดำรงชีวิต ยานพาหนะ สิ่งของอำนวยความสะดวก อันนี้เรามาดูวัฒนธรรมสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ จับต้องไม่ได้ แต่เป็นความคิดและความเชื่อ ค่านิยมต่างๆ จารีตประเพณี จารีตก็คือสิ่งที่ดีงามที่สั่งสมกันมา ศีลธรรมสำหรับเราในฐานะที่เป็นคนไทย ส่วนใหญ่คนไทยก็นับถือศาสนาพุทธ ก็จะยึดเอาศีลห้าหรือการปฏิบัติดีในศีล5ข้อมาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์ของตน ซึ่งประดิษฐ์โดยพ่อขุนรามคำแหงในพุทธศักราชที่ 1826 การไหว้ มาดูการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรม เราได้สร้างวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดความเหมาะสมและสอดคล้องในการดำเนินชีวิต ในแต่ละยุคแต่ละสมัย วัฒนธรรมที่ไม่สอดคล้องก็จะอาจจะถูกนำไปหรือหายจากไป การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่มีต่อสังคมก็คือการดำรงชีวิตทางสังคม การได้รับข้อมูลข่าวสาร มีการพัฒนาทางด้านการประกอบอาชีพ อย่างเช่นที่เราเห็นทุกวันนี้ก็จะมีการสั่งอาหารทางเฟซ ทางไลน์ ทางแกร็บ การพัฒนาทางด้านการศึกษาเป็นไปอย่างรวดเร็ว สังคมมีความเป็นสากลมากขึ้น มาดูความแตกต่างของวัฒนธรรมในแต่ละภาคของคนไทย อย่างเช่น ภาษา ในเราจะคงได้ยินแล้วว่าภาษาก็มีภาษาเหนือ อู้กำเมือง ภาษากลาง ภาษาอีสาน อย่างเช่นคำว่าอร่อย ถ้าเป็นภาคเหนือเราจะพูดว่าลำแต้แต้ ภาคกลางก็อร่อย ส่วนภาคใต้ก็จะเป็นคำว่าอร่อย อันนี้นักเรียนคงรู้จักกันนะคะ ส่วนภาษาอีสานคำว่าอร่อยก็คือแซ่บอีหลี อันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป จากภูมิอากาศจากลักษณะภูมิประเทศของแต่ละภาค มาดูวัฒนธรรมของกลุ่มคนไทยในสังคม ที่เราเห็นภาพสวยงามอันนี้ก็คือการแต่งกายในภาคต่างๆ ความแตกต่างในการละเล่นการของแต่ละภาค เช่น ภาคใต้ก็จะมีมโนราหนังตะลุง ภาคเหนือมีการฟ้อนเล็บ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเรียกว่าอีสานก็คือหมอลำซิ่ง แย่ไข่มดแดง ส่วนภาคกลางก็จะมี การแสดงลำตัดกองยาว ความแตกต่างทางด้านการกิน ก็จะมีการสืบทอดมาตั้งแต่โบราณ แต่ละท้องถิ่น โดยการใช้วัตถุดิบและอาหารที่มีรสชาติแตกต่างกัน ส่วนใหญ่คนอีสานก็นิยมรับประทานส้มตำ ไก่ย่างข้าวเหนียว ภาคใต้ก็นิยมรับประทานแกงไตปลา ขนมจีน ส่วนความแตกต่างทางด้านศาสนา มิตรได้บอกแล้วนะว่าคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แต่ก็จะมีบางภาคอย่างเช่นภาคใต้ก็จะมีศาสนาอิสลาม ส่วนภาคต่างๆก็อาจจะมีอิสลามและคริสต์เข้ามาด้วย ก็เป็นศาสนาที่แตกต่างกัน มาดูประโยชน์ของวัฒนธรรม และของสังคมต่างๆ เป็นเครื่องมือกำหนดในการยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นการประพฤติปฏิบัติตามวัฒนธรรมของสังคม เกิดความหลากหลายในการปฏิบัติ เช่นการแต่งกายภาษา ศาสนาพิธี ขนบประเพณีต่างๆ เป็นเอกลักษณ์ในแต่ละสังคม ทำให้สังคมในท้องถิ่นที่อยู่ในภาคเดียวกัน ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน มารยาทไทย กริยาวาจาที่สุภาพที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคม โดยมีระเบียบแบบแผนอันเหมาะสม การแสดงความเคารพ คนไทยรับวัฒนธรรมไทยว่าการไหว้ก็จะมีหลายระดับ เช่น ไหว้พ่อแม่ ไหว้ครู ไหว้ญาติผู้ใหญ่ ส่วนเรามาดูการกราบพระ กราบพระเราจะเรียกว่าการกราบแบบเบญจาคประดิษฐ์ เบญจาคประดิษฐ์ก็คือการกราบ3ครั้ง เบญจาคประดิษฐ์ก็จะมีส่วนร่างกายต่างๆทั้งหมด มือ2หน้าผาก1นะคะ แล้วก็เข่าด้วย การกราบผู้ใหญ่ก็จะเป็นกราบ พ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่เคารพ ก็จะกราบ1ครั้งไม่แบมือ การยืนโดยมารยาทไทยก็ต้องยืนให้ตรง ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว ถ้าสนทนากับผู้ใหญ่มือต้องประสานกันอยู่ระดับเอว ค้อมตัวเล็กน้อย การเดินไม่เดินลงส้นให้เสียงดัง ถ้าเดินผ่านผู้ใหญ่ที่กำลังยืนอยู่ ควรปล่อยมือไว้ข้างลำตัว และค้อมตัวลงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ การนั่งด้วยกริยาสำรวม เช่น การนั่งพับเพียบ การนั่งคุกเข่า การนอนเป็นการพักผ่อนตามอัธยาศัยของร่างกาย ไม่มีพิธีการหรือระเบียบอันใด แต่ควรคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย เรามาดูมารยาทนะคะ การรับส่งสิ่งของให้กับผู้ใหญ่ อย่างเป็นทางการ ทั้งชายและหญิงควรปฏิบัติด้วยอาการที่นอบน้อม รับของก็ให้ไหว้ท่านก่อน แล้วจึงรับ เมื่อส่งของให้ท่าน ก็ส่งของก่อนแล้วจึงไหว้ท่าน การรับประทานอาหาร เป็นการรับประทานโดยใช้ช้อนและส้อม ใช้มือขวาและมือซ้ายที่จับที่ถูกต้อง มือซ้ายจับส้อม มือขวาจับช้อน วางแก้วน้ำไว้ข้างทางด้านขวามือก่อน และรับประทานอาหาร โดยการตักให้กับผู้ที่มี ความอาวุโสมากกว่า นะคะอาจจะมาดูกริยาคำพูดในการใช้ก็คือต้องใช้คำพูดกริยาที่ถูกต้องกับผู้ใหญ่ เช่นคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบใจ เราจะขอบคุณต่อผู้มีน้ำใจต่อเรา และเมื่อเดินชนผู้ใหญ่ก็ใช้คำพูดว่า ขอประทานโทษค่ะ หรือขอประทานโทษครับ พร้อมกับยกมือเป็นการแสดงความเคารพ ประโยชน์ของคุณค่าทางวัฒนธรรม ทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างความบันเทิงใจให้กับสมาชิกในสังคม สร้างความสามัคคีกลมเกลียวในสมาชิกในสังคม สังเกตได้จากประเพณีต่างๆที่อยู่ในแต่ละภาค ทำให้สมาชิกในสังคมสื่อสารได้และเข้าใจกันได้ง่าย ทำให้สมาชิกมีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้สมาชิกในสังคมมีโอกาสในการประกอบอาชีพเพิ่มต่างๆ แนวทางในการรักษาวัฒนธรรมไทย มีแนวทางปฏิบัติ เอาหนูๆอ่านหรือยัง ครบหรือยังคะ มาแล้วมาอ่านพร้อมกันดูนะคะ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ใช้สินค้าแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมไทย เช่น ใช้ผ้าไทย ใช้ผ้าไหมไทย สังเกตจากคุณครูนะคะ คุณครูจะมีอยู่วันหนึ่ง ในการแต่งผ้าไทย ก็จะมีชุดที่ทำจากผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมสวยงาม เมื่อพบ วัตถุที่แสดงถึงศิลปวัฒนธรรมไทย ก็ควรมอบให้แก่ราชการ เผยแพร่วัฒนธรรมไทย ให้เป็นที่แพร่หลายต่อคนไทยและชาวต่างชาติ เลือกรับวัฒนธรรมสากลที่มีประโยชน์และนำประยุกต์กับวัฒนธรรมไทยอย่างเหมาะสม ร่วมมือกันดูแลโบราณวัตถุโบราณสถาน สิ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมของชาติ ส่งเสริมให้เยาวชนไทยเห็นคุณค่าและเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย เรามาดูบทที่ 4 นะคะ ข้อมูลข่าวและเหตุการณ์ต่างๆ ข้อมูลข่าวและเหตุการณ์ต่างๆ ก็คือการดำรงชีวิตของสังคมปัจจุบัน เราจำเป็นต้องได้รับข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆ ถึงแม้จะอยู่ห่างไกล จนเราต้องพูดคำว่าโลกไร้พรมแดนทางด้านข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่เป็นยอมรับ ข่าวก็คือการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ตลอดจนเรื่องราวสิ่งสำคัญและที่น่าสนใจ เหตุการณ์ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง อาจมีความสำคัญหรือไม่ความสำคัญก็ได้ เรามาดูแหล่งข่าวและข้อมูลเหตุการณ์ แหล่งข่าวที่พบเห็นในท้องถิ่น แหล่งข่าวที่เกิดจากวิทยุโทรทัศน์ แหล่งข่าวที่เกิดจากคอมพิวเตอร์ เช่น เว็บไซต์ อีเมล สื่อสังคมออนไลน์ มาดูนะคะ ข่าวและเหตุการณ์ที่เกิดจากการบอกเล่าของผู้อื่น ข่าวจากหนังสือพิมพ์ วารสาร เอกสารต่างๆ ข่าวจากโทรทัศน์ และจดหมายเหตุ ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆ ก็คือ ทราบความเคลื่อนไหวในเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วยในการตัดสินใจสิ่งต่างๆ อย่างถูกต้อง ได้ข้อคิดจากการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม มีความรอบรู้ในข้อมูลข่าวสารจากทั่วโลก ทราบความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของโลกและรู้เท่าทัน ต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต หลักการในการเลือกรับข้อมูลข่าวสารก็คือ ข้อมูลข้อที่ 1 ก็คือข้อมูลต้องเป็นปัจจุบัน ข้อมูลข่าวสารบางชนิดอาจจะล้าสมัยและทำให้เกิดความเสียหายต่อการดำรงชีวิตได้ ข้อที่ 2 ต้องเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ไม่ชัวร์อย่าแชร์ คงเคยได้ยินประโยคนี้แล้วนะคะ ข้อที่ 3 ศึกษาข้อมูลข่าวสารเรื่องเดียวกันจากหลายๆแหล่งข้อมูล เพื่อนำมาพิจารณาว่าอันไหนน่าเชื่อถือได้ ข้อที่ 4 เลือกใช้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต เมื่อเราเรียนจบกันแล้วในสาระของหน้าที่พลเมือง ดูข้อทดสอบของมิตรนะคะ ดูพร้อมกัน ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆคิด ข้อสอบของมิสก็จะมีทั้งหมด 30 ข้อด้วยกัน ค่อยๆอ่าน ค่อยๆคิด ยากไหมคะ ไม่ยากเลย อ้าว 30 ข้อ เมื่อทำครบแล้ว เราลองมาเช็คคะแนนดูนะคะว่าเราได้เท่าไหร่ โชคดีนะคะ